กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เรากลับมากับ Fast Serious Channel อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรากลับมากับเกม Roblox map ยิงอ่ะแป๊บหนึ่งนะ Map Phantom Forces Beta นะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรนะฮะ เพราะว่า ไม่มีเวลานะเนี่ยช่วงนี้ก็สอบนะเลยไม่ได้อัพคลิปหลายวัน วันนี้ก็มาอัดซะหน่อยนะฮะวันเป็นเกมแนว FPS นะฮะ ก็มีปืนอยู่4หน่วย ก็ถ้าเล่นฆ่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็จะมีปืนหม่งปืนใหม่อะไรเงี้ยนะฮะผมก็เล่นสเกลส่วนใหญ่จนของก็ ประมาณเนี้ยแหละฮะ โอเค คืออะไรวะเนี่ย ลองใช้แบบเห็น โอเคนะฮะ แล้วก็กด deploy เกิดกันเลย เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะ มันก็จะมีสุ่มทั้ง3แบบนะ เวลาเริ่มเกมมาแบบนี้ก็คือฆ่ากันปกตินะฮะ มี2ทีม แล้วก็จะมีแบบโหมดชิงตรงกลางที่มีอันเดียวอ่ะ King of the Hill อันนั้นก็คือต้องยึดตรงกลางให้ได้นานที่สุดจนกว่าจะชนะนะฮะ แล้วก็จะมีอีกอันก็เหมือน King of the Hill นะฮะ แต่จะมี3จุด อ๋อ เป็นหัวกระสุนใช่ไหม จะแบบบวก damage อะไรอย่างงี้ป่ะ ยังไม่ได้ดู เมื่อกี้แค่ใส่มา แต่รู้สึกว่าชอบเก็บเสียงมากกว่านะ อันนี้มันแบบ เสียงดัง จังหวะนี้นะฮะ เราก็กำลังเพียดา หรืออ้อมนั่นเองนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจมุก แล้วก็ออกมาแล้ว อุ้ยตกใจหมดเลย เกือบแล้วไงเกือบ ยังไม่เจอคนเลยอะคนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่ได้คิวเลยอะโดนแย้ง ตายแล้วครับ1ศพ แต่เราไม่ได้คิวใช่ไหมเอ้ยได้ โอ้โห เฟิร์สบาท ดักเนี้ย นี่นะหลอยหลังไปที่เรียบร้อยแล้วมีโอกาสโดนหลอยหลังกลับได้ฉะนั้นรีบวิ่งนะ ข้างบนน่าจะมีตัวอยู่นะ ตรงไหนก็ไม่รู้ นี่ไง เพื่อนเข้ามาเร็ว headshot เฮ้ย unlock ปืนใหม่แล้วนะฮะแต่ ปืนสาย scout ผมก็มีปืนใหม่แล้วนะแต่ผมชอบปืนนี้มากกว่า โอ้ my god 3 ตาย 1นะฮะ เดี๋ยวรอได้ปืนที่ผม ต้องการกัน เนี่ยแถวๆพีไนตี้นะฮะ พอได้ปุ๊บก็เปลี่ยนไปนะฮะ สำหรับคนที่สนใจจะเล่นเกมนี้ก็หาใน Roblox นะฮะแล้วก็ นั่งหาดูนะเดี๋ยวก็เจอเอง มันอยู่ไกลเกินไปอะ แต่ก็ยิงถึงแล้วนะ ปืนสเกลระยะไกล ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะแต่ก็ต้องยิงสู้ใน จุดที่ไม่มีการหลบการอะไรได้นะ ต้องใจไปอะ เรียบร้อยเมื่อกี้ไม่ได้เล็งนะเมื่อกี้ใช้ดวงในการกระสุนสายๆไปโดนนะฮะตายหมดเลย นี่นะครับสายสเกลในการหลอยชาวบ้านชาวเมืองเขา เฮ้ยล่วง โอ้เกือบ โอ้ใจเย็นเหลือ16ใจเย็นนะโยม โอ้โดนตัวนี้หลอยอยู่จะหลอยตัวนู้นโดนตัวนี้หลอย เสียใจนะเนี่ย โอ้ยล่วง โอ้โอ้ ไปตายทำไมเนี่ย จะจบแมปแล้วนะอีก5วินะฮะเวลาก็อยู่ด้านซ้ายคิวรวมก็ เอ้ยตัวนึงโอ้โห แพ้2ตัวนะเห็นไหมสกอร์ทางด้านซ้าย GN ก็คือฝั่งผมนะฮะเนี่ยสีส้มฝั่งนึงก็คือ PN ก็คือ Phantom นะฝั่งผมเป็น Ghost นั่นเอง ก็แพ้ไป2ตัวเสียใจมากเลย นะฮะ เดี๋ยวได้สักตาดีกว่าก่อนจะ จบคลิปเลย บ๊ายบายนั่นเอง ตอนนี้ก็แรง8นะฮะ ก็นะ ก็เล่นสายสเกลกับปืนนี้นะฮะกับเฟี้ยวดี ก็คงอีกนานกว่าจะได้บ๊ายบายก็คือ P90 นะผมอยากได้ ARC A3 พาราไงเลยเล่นสายนี้ นะก็เก็บของไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ที่เล่นสายรองจากปืนนี้ก็เป็นสไนนะฮะสไนก็ ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีแค่นี้นะฮะ มาแล้วนะครับ มา เราอยู่ฝั่งโกดนั่นเอง อันนี้เป็นโหมด King of the Hill นะฮะที่ผมบอกไปก็คือ เก็บตรงกลางแล้วก็ฆ่าอย่าให้ฝ่ายมายึดตรงกลางเราได้นั่นเองก็คือมีที่เดียวนี่แหละคือตรงเนี้ย ก็นะ ไปเลยเราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะโหมดไหนก็ต้องฆ่าคนเหมือนกันนั่นเองฆ่าแล้วก็ยึดที่นะฮะ โอ้ใจเย็นนะ ด่านนี้มันหลอยยากหน่อยด่านนี้ต้องใช้แบบเนี่ยมุมมืดแล้วก็นอนนะอีกฝ่ายบางคนจะมองไม่เห็นแต่ผมมีเลเซอร์ไงมันเขาก็เห็นได้ง่าย ต้องใช้เทคนิคการหลอยเอา เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแบบๆคงไม่มีใครเห็นเรานะ โดปืนนะฮะกดตัว V เป็นการเปลี่ยนเก็บปืนบนพื้นนะฮะ โอ้ยไม่มีกระสุน โดสไนเข้ามาดักลอยนะฮะ เก็บไปแล้วครับ ศพที่สอง สังเกตตัวนู้นนะ โอ้สไนนี้ดีจังนัดเดียวตายสไนผมมีมันเป็นสไนแรกไงมันเลยเบาๆอันนี้เริ่มแรง นะ อย่าพยายามเล็ง อย่าพยายามเล็ง ผมแม่น70นะฮะดักหลอยอย่างสบายใจ โอ้โห เขาโหดเขาโหดสไนแรกนะฮะปืนนี้ เมื่อกี้หลายตัวด้วยแหละเอ้ยยิงไม่ทัน มา8-1เปิดเกมได้สวยนะฮะถือว่าเราเป็นคนที่ตัดกำลังอีกทีมตอนออกจากฐานได้ดีเลย แต่ผมก็ตายแล้วนะแล้วก็จุดเมื่อกี้ก็ไปยากไม่เกินก็ไม่ยากหรอก แค่ จะหาสไนดีก็ยากเดี๋ยวรอแรงขึ้นนะจะปั้นสายสไนยาวๆนะได้ถ้าได้สไนดีๆก็นะ อาจจะมี หลายๆคลิปหน่อยเกมนี้ก็เล่นสนุกดีนะ โอ้ยรอลาดเมื่อกี้ไม่ได้ เปล่าหรอก มันมีระบบ assist ไหมเกมนี้ คิดว่าไม่มี ผมก็จะมาเกมนี้รู้สึกว่าฟังเสียงในการเดินไม่ได้นะ คิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่ฟังได้แต่เสียงปืนนะ ผมก็มาดักหลอยคนอยู่บนเนี้ย เราเป็นสายหลอยอยู่แล้ว เฮ้ยฟังได้นี่หว่าแต่มันก็เบาๆนะต้องใกล้ๆหน่อย อุ้ย อู้อู้อู้ตรงไหน เจ็บ รู้ตำแหน่งของเราแล้ว ต้องรีบไปจากตรงนี้โดยเร็ว ตรงนี้เป็นฐานเกิดของฝั่งนู้นนะฮะ อยู่นานไม่ได้ เนาะทีมมันจะยึดตรงกลางของที่เราได้นะต้องรีบ บีทคืนนะฮะ โอ้ผมยิงมันก่อนนะมัน ไม่เอ้ยไม่ตายมันแรง16ของเขาดีกว่านะเขาแรงเยอะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเวลาฟาร์มในคลิปหน้า ก็คงไม่ฟาร์มมากแล้วครับ แต่ก็ฟาร์มแหละฮะ เพื่อความสนุกของ การเล่นอุ้ย ฟาร์มแรงอะด้วยการเล่นก็ฟาร์มก็เล่นนี่แหละฮะไม่ใช่อะไร ก็ยาวๆไป นะครับ จังหวะนี้ ตรงกลางก็เป็นของทีมเราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ดักเก็บไอ้พวกที่จะมายึดตรงกลางนะ เหมือนว่าด้านบนนี้จะมีหนึ่งตัวใช้ปืนลูกซองนะฮะถือว่าเราเสียเปรียบอย่างรุนแรง แต่ถ้าเรายิงเขาก่อนได้ก็จบเกม นี่ โอ้ มีตัวหลังเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นเราก็ไม่ได้คิวด้วยเสียใจ เอาใหม่เอาใหม่ บอกแล้วผมไม่เก่งเกม FPS อันนี้ไม่ใช่บอทนะคนทั้งหมดนะเป็นเกมออนไลน์ ฟรีนะ ในหน้าเว็บนะ ผมมาอยู่ตรงนี้ผมไม่ค่อยมาอยู่ โอ้ยเขาโหดจัง มันกลางคืนแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ต้องใช้สมาธิ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งศพผมกาดมั่วเลยนะเมื่อกี้มองไม่เห็น แล้วเน็ตผมมันวับวับเนี่ยสไน ยิงมาเลย20เลย โอ้ บอกเลยนะลูกโม่6นัดนี่ มาถึงเจอตัวก็กดกดกดยิงรัวๆ6นัดยังไงก็ตายนะฮะภายใน6นัด อย่าไปยิงแค่นัดนะ เกมนี้มันไม่ใช่ปืนเกมที่คุมปืน แล้วโหด ปืนพกอ่ะ อยู่ในห้องนั้นเต็มเลยอ่ะ โอ้มันอยู่บนนี้ แหม เกมนี้น่าจะมีระเบิดนะ จะดีมากเลย เนาะ มันคือตึกไหนอะ ตึกนู้นเหรอ เอ๊ะหรือว่ามีวะ เฮ้ยไม่ตาย เขาใช้อัค A1 นะ ปืนแบบเคาน์เตอร์อะ damage ปืนเขาแรงกว่าอยู่แล้วนะเราสู้เขาไม่ได้ เมื่อกี้เขาได้ยิงเราก่อนแล้วแหละเขาเจ็บเราอะเสียใจ ทำไม ทีมเราจะโดนนำแล้วเนี่ย อู้ยอัค A3 เนี่ยปืนแรงที่สุดในหน่วยนี้นะฮะ นะครับ สู้เขาไงล่ะ ความโอพีของปืนนะ เนี่ยเป็นการยึดที่ดีโดยมากดเนาะแล้วก็นอนเนียนตรงกลาง โอ้ยทำไมฝั่งเรามันโหดจังวะดูฆ่ารัวๆเลยอะทำไมเราไม่ได้ฆ่าเลย เมื่อกี้ก็ได้อยู่แหละมั้ง มีสไนไปดักลอยด้านบนนู้นด้วย แต่เป็นมุมที่ดีนะ เรียบร้อยครับ2ศพ หัวกระสุนนี้นะถ้าทางจะเป็น damage ที่ดีนะ ถึงมันจะไม่เก็บเสียงก็เถอะ มันเหมาะเป็นหัวกระสุนปืนพวก ปืนไรเฟิลจู่โจมมากกว่า เอ้ยไม่ตาย ผมกดผิดผมเผลอไปกดเติม magazine มาแล้วมาแล้ว ฟังเสียงได้นี่หว่า แต่เมื่อกี้ยังไม่ตายอ่ะนี่ไง กาดให้หมดนะไม่ต้องห่วงกระสุน เพราะไงเราไม่ตายยากอยู่แล้วเกมนี้ ไม่ตายยากก็คือตายง่ายนะ คนนี้มีหนึ่งตัว วันนี้เดี๋ยวข้างในวะ มันขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ เนี่ยเหรอครับ เมื่อกี้กาลินาขึ้นขออภัยด้วย ผมก็ไม่ตัดนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆช่วงนี้จะสอบนะแล้วก็ยังไม่มีคลิปลง ก็เลยอยากจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็ส่วน21นะทำยังไงดีที่ตรงกลางก่อนนะ ตายเข้าหนึ่งศพจังหวะนี้ปืนหมด ถือปืนพก หาปืนเก็บแทนนะฮะ วันนี้ปืนแล้วก็เก็บมาก่อน ปืนอะไรไม่รู้อุ้ยเท่ M4 ติดกล้อง ปืนฝ่าย Assassin นะเป็นปืน M4 ที่ไม่ใช่อันเริ่มต้นนะฮะแต่ถ้าเป็นกล้องสไนจะเฟี้ยวกว่า ใส่เลเซอร์2อันทำไมเนี่ย จริงมันไม่ได้โหดขึ้นเลยนะ ความแม่นอะไรก็ไม่ได้เพิ่มมากอะใส่อย่างอื่นแทนจะคุ้มกว่านะใส่อันเดียวก็พอสีเขียวอะนะฮะ ดีกว่าสีแดง บอกสกงสแต็กอะไรมากมายนะ ความเท่ก็ไม่ได้มีนะใส่2อันนะ แล้วก็ใส่เก็บเสียงด้วย เป็นสาย Assassin ที่เอ้ย แต่ปืน M4 ในสายสเกลก็มีอยู่นะ เรียบร้อย ลูกโม่ก็ได้ใช้ยามปืนกลหมดแล้วก็ใช้ต่อเนี่ยแหละฮะ ก็ได้คิวๆบ้างนะลูกโม่ จังหวะนี้ทีมเราโคตรจะได้เปรียบนะฮะ โอ้ยิงแล้วมันน่าสั่นอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วอ่ะ โอ้โหเยอะมาก จะอะไรไปสู้ล่ะครับทีนี้ ปืนเก็บเสียงจังหวะเมื่อกี้เสียเปรียบมากนะในการบวกตรงๆ เพราะมันจะยิงสายหนักกว่านะ แล้วก็ โดนยิงก่อนก็เสียเปรียบ เรียบร้อย หัวกระสุนเหมือนของ เสียงเหมือนแบบ P90 อะ P90 ในแบบ PB อะไรเงี้ยเนาะเสียงเหมือนเลยเชอะ อุ้ยอุ้ยมันเห็นแล้ว มีในร้านหนึ่งตัวนะ หาย ตายก่อน หนึ่งตัว โอ้โห เรียกเขาเยอะอยู่เลยอะ เพื่อนมันจะมายึดตรงกลางแล้วเอ้ย เราจะชนะแล้ว เหลือแค่2ยึดคืนแค่2แต้มก่อนที่เวลาจะหมดเร็ว ต้องชนะโอ้ ไม่น่าวิ่งไปเลยเย้ เราชนะนะสำหรับ สนุกมากเลยนะสำหรับ Roblox ใน อันนี้อะไรฮะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย